ที่ผมบอกมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้อะ การขึ้นมกร ขึ้นรูปเขาไม่ได้ขึ้นตัวจิกไงเขาไม่ได้ขึ้นหัวจิกเพราะว่าตัวอักษรสยามมันมีเยอะ เขาไม่ได้ขึ้นตัวจิกเลยเขาไปใช้ตัวอื่นขึ้นพวกเป็นสัตว์สิ่งของหรืออะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นภาพนี้อาจจะดูยากนิดนึงแต่ว่ามันก็ยังทิ้ง ร่องรอยของอารยธรรมให้เราเห็นได้อยู่ว่า มันมีสัดส่วนบังคับสยามหลบซ่อนอยู่จริงๆ เพียงแต่ว่ามันอาจจะดูยาก อันนี้อยู่ตรงนี้เห็นไหม อันนี้ไปเข้าขาตรงนี้ได้ ในส่วนนี้ไปยันตรงนี้ไว้เห็นไหม เวลาเราจับถูกแล้วเนี่ยมันก็จะไปจะมีคำอธิบายให้เรา ไปเรื่อยๆอ่ะ จะเห็นมันทิ้งร่องรอยเห็นไหม ทิ้งร่องรอยตรงแขนตรงเส้นพาดผ่านตรงนี้ก็เจออยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็ไปตัดพอดีเห็นไหม ตัดพอดี สร้างงานชิ้นใหม่ขึ้นมา ลวดลายใหม่ขึ้นมา อย่างที่บอกภาพบางภาพเนี่ยมันดูยากแต่ว่าถ้าเราฝึกบ่อยๆ นะ นี่อย่างตรงนี้เนี่ย ถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ยแล้วเราก็จะมองมันไขว้หัวกันอยู่ อันนี้มันอยู่นี่ตัวหนึ่งเห็นไหม เราก็จะเข้าใจได้โดยง่ายและดูนะมันกลับมาอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง นี่ไงวิธีขึ้นรูปของเขาเห็นไหม ขึ้นสองขยักไอ้ตรงนี้มันก็จะแหลมไปชนนู่น เห็นไหมมีกระเดื่องรับอยู่ตรงด้านหลัง มันจะมีกระเดื่องรับอยู่ข้างหลัง ไหนวะ มันกลืนจนเราก็มองไม่เห็นไงเพราะมันจะเป็นเนื้อเดียวกันไปหมด เนี่ยมีกระเดื่องเห็นไหมมีกระเดื่องรับอยู่ตามที่ผมเคยอธิบายสอนไว้ เนี่ยมันเป็นความจริงแล้วมันเป็นเรื่องจริงแล้วดังนั้นเนี่ย เห็นไหมเวลาตัวอักษรเข้าไปแล้วมันจะพอดีเป๊ะ แล้วมันก็จะกลมกลืนหมดเลยเราแม่งมองไม่เห็นตัวอักษรเลย งง หาไม่เจอต้องเอามือชี้ไปนำทางไปก่อนมันอยู่ตรงไหน นะอารยธรรมสยามทั้งนั้น
นี่คือส่วนที่เป็นพระพรหมโผล่ขึ้นมากลางสะดือนั่นเองกลางร่างกายนะ อันนี้ถือว่าอันนี้เป็นหน้าบัน
ขณะนี้เป็นเวลา
ที่โด่งดังมากในประเทศไทยแล้วก็ถูกขโมยไปเขาเรียกว่าหน้าบันนารายณ์บรรทมสินธุ์
อันนี้ของไทย เห็นไหมแสดงว่าผมก็ยังพอจะเดาได้ว่ามันเป็นอารยธรรมสยามนะ มันน่าจะเป็นอารยธรรมของพวกเราอะพอดูจากใบ ที่ คือจริงๆมันเป็นสยามหมดนั่นแหละผมก็มองเป็นสยามหมด นะเราเจออารยธรรมรูปแบบแบบนี้มันก็เป็นสยามหมดอยู่แล้วมันจะไปเป็นอารยธรรมประเทศอื่นไม่ได้หรอกนะ อารยธรรมสยามทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่ามันโดนขโมยหรือมันอยู่ตรงไหน เราไม่รู้ไงแต่ถ้าเราเห็นปุ๊บเนี่ยถ้าเราในฐานะที่เรามีความรู้เป็นคนไทยในอนาคตอันใกล้เนี่ยเวลาเราเห็นอารยธรรมแบบนี้เราจงภูมิใจเถอะว่ายังไงแม่งก็อารยธรรมสยามแหละ นี่ตรงนี้พอดีแล้วเพราะมันมีกระเดื่องรับอยู่ตรงนี้ หมวกจะเป็นกระเดื่องรับให้เห็นไหม ตัวหมวกจะเป็นกระเดื่องรับให้ อารยธรรมแบบนี้สยามอยู่แล้ว
นะแล้วก็อยู่ที่
พนมรุ้งเหรอ
พนมรุ้งปราสาทพนมรุ้งที่บุรีรัมย์นะแล้วก็อยู่ๆวันหนึ่ง
โอเคกะแล้วน่าจะอยู่ที่พนมรุ้ง
บนพรมศิลป์เขาเรียกเป็นคือรับน้ำหนักเขมรเนี่ยเรียกว่าทับหลัง เป็นแผ่นหิน
อะไรนะ
ประตูปราสาทนะประตูปราสาทแบบเขมรเนี่ยก็คือหมายว่าเป็นแผ่นหินที่มันตั้งอยู่เหนือบานประตู
ประตูปราสาทแบบเขมรเขมรไม่มีกษัตริย์ไงที่ผมบอก ถ้าคุณสอนอย่างนี้ก็ไม่เจอสยามอ่ะ ถ้าเราสอนแบบนี้ไม่เจอ
นะก็เลยเรียกว่าทับหลังนะแล้วก็อยู่
ทับหลังมันก็เป็นภาษาไทยอยู่แล้วทับหลังก็คือเอาไปวางไว้บนหลังกรอบประตูเขาเรียกทับประตูไว้ทับหลังประตูไว้
ก็หายไปแต่ปรากฏอีกทีหนึ่งไปปรากฏอยู่ที่อเมริกาแล้วก็แสดงอยู่นะเสร็จแล้วคนไทยก็โวยวายเมื่อ20-30 ปีที่แล้วเนี่ยก็มีการผมไปทันในช่วงนั้นนะแล้วก็มีเพลงทับหลังนารายณ์บรรทมสินเอามาเป็นเพลงอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็คือ อะไรพระตำหนักเป็นทับหลังอันนี้ตัวจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ก็คือว่าเราก็ได้กลับเนี่ย
ของจริงสิครับแหม
แล้วก็อันนี้เป็น วิศวรูปนะวิศวรูปก็คือเป็นอวัยวะเพศ ตั้งอยู่ตรงกลางนะนี่คือก็คือบอกว่าเป็นศิวลึงก็คือเป็นอวัยวะเพศของพระผู้เป็นเจ้าของพระศิวะนั่นเองจะตั้งขึ้นมานะตั้งขึ้นมาแล้วการที่ตั้งขึ้นมาอย่างเดียวเนี่ยไม่เกิดอะไรขึ้นนะไม่เกิดอะไรขึ้นจะต้องมีการมีแกนนอนนะเขาก็เลย
ในเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวเพื่อนๆไปเรียนรู้กัน
ตัวเล็กเหมือนทารก แล้วก็เป็น สัดส่วนก็จะเป็นของพระพิฆเนศนี่คือสัญลักษณ์มาดูที่รูปอันนี้คือ
เนี่ยไอ้รูปแบบพวกเนี้ยที่เขาบอกว่ามันเป็นศิลปะ นี่มันก็สยามทั้งนั้นเลย สยามเป็นคนสร้างศิลปะประเภทนี้ขึ้นอารยธรรมเหล่านี้ทั้งนั้น รูปแบบการ เหลือทิ้งไว้ของตัวอักษรมันก็ยังอยู่ถ้าเพื่อนๆมองเป็นแล้วเนี่ยก็จะเข้าใจเลยล่ะว่า มันจิกทิ้งจิกเข้าไปข้างในของมันอยู่ ไปสู่ส่วนกลางเห็นไหม ไม่รู้ว่ามันจะชัดหรือเปล่าแต่เนี่ยมันขนานกันอยู่เห็นเปล่า แต่มัน เนี่ยแต่มันอยู่ข้างในในเงามืดไง อันนี้มันจะเริ่มจุดนี้ มันจะหนีไปเรื่อยๆอ่ะมันจะเขาเรียกว่ามันจะเหวี่ยงไปเรื่อยๆ คนออกแบบเขาจะเหวี่ยงเส้นมันไปเรื่อยๆเหวี่ยงเส้นมันไปเรื่อยๆแล้วก็ไปใช้ตัวโค้งออกกันอีกทีหนึ่งอะไรประมาณแบบเนี้ย เนี่ยอย่างเนี้ยตัวนี้มันก็ใช้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปสัมพันธ์กับไอ้เส้นข้างล่างอ่ะมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้มันหนีให้เห็นไหมมันขนานกันอยู่ มันหนีให้ นี่ก็เป็นรอยจงรอยจิกรอยเนี่ยเส้นอะไรพวกนี้ก็เนี่ย ก็เหมือนตามเข้ารอยสยามอ่ะ เพราะว่ามันเป็นสยามไงมันไม่ได้เป็นพวกอื่นเนี่ย ไม่ได้เป็นพวกอื่นเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า โอ้มันเข้าไปอย่างนี้เองเนี่ย มันเข้าไปอย่างนี้เอง เนี่ยแล้วก็พวกรอยจงรอยจิกมันก็ทิ้งแบบที่ผมให้แสดงให้เห็นเมื่อกี้นี้ นะไอ้พวกนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ลองไปดูฟังเข้ารายละเอียดแล้วเดี๋ยวท่านอาจจะ แล้วก็จะเข้าใจผมว่าจริงๆเราควรจะต้องตรวจสอบความรู้ของ นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์เนี่ยแหละ เพื่ออะไรเพื่อว่าเขาจะได้ไม่ไปสอน อะไรที่ความเชื่อผิดๆของเขาอ่ะให้ลูกหลานเราเรียนรู้ นะ พอเรียนรู้ไปแม่งก็จะเจอแต่อินเดียเจอแต่เขมรอินเดียไม่มีประเทศเพิ่งมีประเทศเขมรไม่มีประเทศแต่เราก็ยังดันไปเจออารยธรรม ที่ไอ้ไม่มีประเทศอ่ะนึกออกว่า แค่นี้มันก็สอบตกแล้วนะ แบบเป็นอารยธรรมของสมชายอย่างเงี้ย มันไม่ได้อารยธรรมมันต้องเป็นของประเทศใดประเทศหนึ่ง ใช่ไหมอารยธรรมมันต้องเป็นของเอาชื่อประเทศขึ้นมาก่อน แต่ถ้าอารยธรรมส่วนตัวว่าไปมึงจะปั้นรูปส่วนตัวมึงก็ว่าไป เนี่ยดูรูปเนี้ยมันจะมีรอยนี่ให้เราด้วยเห็นป่ะ มันมีรอยเส้นของอีกตัวหนึ่งอะคือภาพที่มันไหลออกไปเป็นอีกเส้นหนึ่งให้เห็นไหมเป็นรูปแบบของอีกตัวหนึ่งให้ ไอ้ดำๆตัวเนี้ยมันเกิดเป็นอย่างนั้น ก็ไม่มีอะไรนี่เป็นอารยธรรมสยาม อารยธรรมสยามทั้งนั้นเลยไม่มีอารยธรรมเราไม่ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียหรือจีน จีนไม่มีประเทศเลยตอนเรามีประเทศอ่ะ จีนเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเรา 5,000 ปีนะมึง นะไอ้ภาพนู้นก็ไม่ได้สำคัญอะไร ไม่มีอะไรมันก็เหมือนกัน
ตาของหม้อปุรณคตะนะทั้งซ้ายและขวาแล้วก็ทั้ง คือทั้งสามรูปเนี่ยมีลักษณะ
เราไปดูซากอารยธรรมดีกว่า
อันนี้คือลายพันธุ์พฤกษา
ลายพันธุศึกษาเนี่ยอย่างเงี้ยการขึ้นของเขาเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ดูเห็นไหม เรารับอารยธรรมจากใครมา หรือว่ามันเป็นอารยธรรมของเราเอง ดูให้ดี เนี่ย สยามจะสร้างอะไรเนี่ยเขาไม่ไปยืมใครไปอะไรมาหรอก เก่งโคตรๆมีอารยธรรมเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วจะไปยืมใครมาจะไปรับอารยธรรมอะไรดูรอยโค้งเห็นไหม รอยโค้งมันหนีหนีด้วยเห็นไหมมันขนานกันอยู่นั่นน่ะ ลงไปแล้ว เอาดูช้าๆเรารับอิทธิพลอินเดียมาแต่ <laughs> ใช้อักษรสยามเว้ยตลกแล้วมึงนะ เนี่ยเห็นไหม มาเป็นปีกตรงนี้เนี่ย ใช่ไหม เนี่ยจำเป็นต้องตรวจสอบไงที่ผมบอกจำเป็นเราจ
ก็คือลายที่เป็น
ำเป็นต้องตรวจสอบความรู้ของไอ้นักประวัติศาสตร์บ้านเราด้วยทุกคนนั่นแหละไม่เว้นหรอกเพราะว่าไม่งั้นคุณใช้ความรู้ที่ผิดเนี่ยมันจะส่งความสูญเสียในอนาคตไงไปสู่ลูกหลานน่ะเนี่ยไปยันหางนู่นเลยเห็นไหม ผมมองไม่เห็นโอเค โอเคประมาณนี้ เนี่ย มันวาดเข้ามาตั้งแต่ตรงนี้ไปตรงนี้กระเดื่องรับอยู่ข้างบน มันต้องมีกระเดื่องรับของมันเห็นไหมเห็นกระเดื่องรับเขาด้วยข้างบนนั่นนะ การขึ้นลวดลายไทยลวดลายอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่ผมเห็นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่ผมมานั่งเล่าอธิบายให้เพื่อนน่ะเนี่ยหัวเต่าว่า <laughs> ผมสอนให้เพื่อนๆดูนะให้ดูลักษณะร่องรอยของ อารยธรรมสยาม เดี๋ยวก็เก่งกันเอง เนี่ย เห็นไหมไอ้ตัวนี้มันกินงานเข้ามา ดูดีๆนั่นน่ะ มันจะมีร่องรอยของมันทิ้งไว้เราเห็นอยู่ ไหม แล้วมันก็จะถอยล่นลงมานี่เห็นไหม ถอยลงมานี่ step หนึ่ง มันก็เลยขาช้างอะขาช้างใหญ่เป็น2เท่าของ สัดส่วนบังคับพิมพ์อะไรก็ว่าไปนะถ้าเท่าที่ดูจากเมื่อกี้เนี่ยประมาณนี้มันถอยล่นลงมา เนี่ยอารยธรรมสยามทั้งนั้นนะไม่มีหรอกอินเดีย
เถาวัลย์ ต้นไม้เกี่ยวรถละอะไรพวกนี้นะก็คือว่าถ้าเป็น ในสมัยของช่วงแรกๆที่เรายังได้
ลักษณะการขึ้นโค้งการตีโค้งของเขาเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง รอยจิกมันอยู่ตรงนี้นี่แล้วรอยโค้งมันทิ้งให้เราเห็นอยู่ข้างนี้ แสดงว่างานพวกนี้มันพวกสยามเขาสร้างไว้นะ เนี่ยสอดรับกันหมดอะทั้งหมดมันสอดรับกันหมดเห็นไหม เนี่ย สอดรับกันหมดเลย เพียงแต่เขาจะทำหยาบทำละเอียดทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะทิ้งรหัสให้เราเห็นไว้เสมอ
อิทธิพลมาจาก ลังกาก็ตามเนี่ยลาย
อ้าว อิทธิพลมาจากลังกาอีกแล้วตายแล้วลังกาก็เป็นส่วนหนึ่งของสยามในเมืองพันเมือง นะ มันไม่มีหรอกอารยธรรมของพวกเหล่านั้นนะเพราะว่ามันมีสยามสยามมันมีหนึ่งเดียวอ่ะ จะให้ผมอธิบายยังไงผมก็เห็นแต่สยามอ่ะ ไม่ใช่ชาตินิยมนะแต่ว่าเฮ้ยมันนี่มันงานบ้านเรานี่หว่าเนี่ย ท้องช้างเนี่ยมันเงยหัวขึ้นมาเนี่ย ใช่ไหมอ่ะ จะได้รับอิทธิพลจากลังกงลังกาหรืออะไรมาโอ้เลอะเทอะ เห็นไหมดูเส้นหลังเนี่ยมันยังรับกันอยู่เนี่ยเห็นไหม เส้นท้องนี่รับหมดแล้วนะเนี่ย ดูลักษณะการขึ้นทิ้งงานของเขาเห็นไหม ทิ้งเส้นรับอ่ะเขาเรียกมัน จุดสัมผัสรับมันอ่ะ ตายแล้ว เตะหมูเข้าปากหมากันหมดไง
ลายพวกนี้มันก็จะปรากฏอยู่ในลวดลายของศิลปะไทยในช่วงแรกๆเขาเรียกว่าลายพันธุษานะ
คือเรารับมาจากไอ้เมื่อกี้ลังกาว่าไป
ก็มีปรากฏอยู่ที่สุโขทัยด้วยเหมือนกันนะที่วัด พญาอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้พวกลายพวกนี้ก็จะเป็นลายมงคลนะก็ให้รู้ว่าลายพวกนี้เป็นลายพันธุษาลายมงคลอันนี้คือ ลายที่พูดถึงที่สุโขทัยนะที่ศรีสัชนาลัย
อันนี้เป็นลายที่ศรีสัชนาลัยผมก็จำได้วันก่อนด็อกเตอร์ท่านหนึ่งครับไอ้นี่อยู่ แล้วเราก็เคยนำเสนอเพื่อนไปแล้ว ไอ้ลายนี้มันก็เป็นลายไทยอ่ะนะมันก็เป็นลายของสยามอ่ะ ซึ่งมันก็ดูง่ายอยู่แล้วจริงๆแล้วมันก็ดูง่ายอยู่แล้วนะ การขึ้นเนี่ยหัวเต่าครึ่งหนึ่งของเขาเนี่ย เห็นไหมหัวเต่าเขาขึ้นมาครึ่งหนึ่งนั่นนะ แล้วก็ขึ้นหัวเต่าอีกครึ่งหนึ่งก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร เราก็จะได้กระจังรูปแบบนี้ อยู่แล้วนะ ก็เป็นอย่างนั้นนี่มันอารยธรรมสยาม การโค้งอย่างเงี้ยใบนี้เขาโค้งใบนู้นเขาก็โค้งเห็นไหมแต่โค้งตัวนี้มันโค้งแบบบานออกโค้งแบบหัวจิกแล้ว นี่หัวจิกไอ้ตัวนี้มันโค้งมานี่แล้วเห็นไหม อยากให้เพื่อนๆดูในลักษณะของ การหนีมันอะเส้นหนีมันอะ ไหมเส้นโค้งหนีนิดนึงมันยังเอาเลยสมชายแม่งก็เอากูก็เอาเหมือนกัน เนี่ยแล้วก็มีเส้นลับจากด้านใน เห็นไหมมีเราจะพบเส้นลับเส้นอะไรพวกนี้เข้าปรากฏให้เห็นว่าเขาวิ่ง เอ้ยนี่ก็รอยจิกไงเขาก็ทำภาพรอยจิกซ้ำๆกันอยู่อย่างนี้แหละเนี่ย นะ คนสยามฉลาดนะฉลาดกับพวกมึงเยอะ ไอ้พวกที่ ไอ้พวก ไอ้เรียนรู้เนี่ยนะมาเรียนรู้ตามหลังเขาเนี่ยเขาฉลาดกับพวกมึงเยอะเขาเป็นบรรพบุรุษของพวกมึงได้กันแล้วกันนะ ทีนี้พอมาสอนเนี่ยมึงก็สอนเอาตามความเชื่อของมึงไม่ได้ดูหลักฐานเนี่ยหลักฐานเนี่ยผมแสดงเนี่ยมันหลักฐาน นะมันเป็นข้อเท็จจริงดูกันทั้งวันยังดูได้เลยนี่ก็เหมือนกันนะมันก็ทิ้งร่องรอยสยามไว้เต็มไปหมดเลย ทำไมจะไม่เห็นเนี่ย เยอะแยะ
ที่วัดนางพญาแต่รูปแบบของตัวลายก็จะเห็นว่ามีลายของตัวก้านขดลายที่เป็นพันธุ์พฤกษาเลื้อยอะไรต่างๆเนี่ยแต่รูปแบบของอันนี้ก็คือได้อิทธิพลมาจากศิลปะจีนด้วยนะแต่ลายเนี่ยจะเป็นลายเขาเรียก
อ้าวอ้าว ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะจีนอีกแล้ว
เกิด ความงอกงามของ
เลอะเทอะ คือไม่มีอารยธรรมสยามอะที่เพื่อนเห็นนี่แม่งคือ สยามนี่ไม่มีเฮียอะไรดีเลยนะ ในสายตาของคนพวกนี้แม่งไม่เคยเจอสยามนี่ที่ผมแสดงมาให้หมดเนี่ยเฮ้ยมันสยามเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วนะ เนี่ยสัดส่วนบังคับพิมพ์เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยสยามทั้งนั้นน่ะ คุณไปพิสูจน์อะไรคุณไปมองอะไรกันยังไง เห็นไหม ตีลังกากลับอยู่เนี่ยหัวมันน่ะ ดูอะไรกันเนี่ย อันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นไม่ใช่เทวรูปไงดังนั้นสัดส่วนบังคับพิมพ์ตรงนี้เห็นไหมจะแตกกันแล้วถ้าเป็นนั้นเขาจะต้องเริ่มจากจุดนี้ใช่ไหมแต่นี้ไม่ได้เริ่มจากจุดนี้ เขาจะไปเริ่มจากจุด ตรงนี้นะที่มีผู้ถามมา เนี่ยมันขึ้นมาบางทีมันขึ้นมาไม่เหมือนกันหรอกเพราะว่ามันต้องการรูปแบบสร้อยที่ประสานหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะขึ้นมาไม่เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมออกไปเลยการขึ้นไม่เหมือนกันนะที่ผมบอก เขาขึ้นไม่เหมือนกันหรอก นะ แต่ตรงเนี้ยเข้ามาคือไอ้ตัวนี้มันหลุดออกไปเลยเห็นป่ะแล้วไอ้ตัวนี้มันยังอยู่ประสานกันได้ รูปแบบมันจะไม่ สัดส่วนพุงพงพุงพุยอะไรอย่างเงี้ยก็ เนี่ยเงาแท้ยันเงาแหละ มันไม่เหมือนกันไงการขึ้นรูปของเขาอ่ะ เห็นไหมมาขึ้นตรงนี้ เห็นไหมเป็นท้องเป็นลวดลายใต้ท้องเขา เหมือนกัน แต่มันทิ้งสัดส่วนสยามไว้ คงรูปแบบของ ศิลปะอารยธรรมสยามไว้เนี่ย เห็นป่ะ คงรูปแบบของสยามไว้สัดส่วนบังคับพิมพ์ภายนอก นี่อีกตัวหนึ่งเห็นไหมมันมาต่อกัน แล้วนี่ก็มาต่อกันจากตรงนี้ทีนึง เพื่อทำให้มันหมุนไง เป็นอะไรเหรอไม่รู้ เห็นแค่นี้เราก็เดาได้ว่าแหมมันก็เป็นอารยธรรมสยามนั่นแหละ บางทีเราก็ไม่รู้ไง แต่ดีกว่าเราเห็นแล้วโอ้โหอธิบายแม่งถูกหมดแต่ไม่รู้ว่าเป็นอารยธรรมใครวะนะ เนี่ยอย่างนี้ก็เป็นอารยธรรมสยามได้ เห็นไหมจะเห็นว่า สัดส่วนไม่เหมือนกันถ้าเป็นของสยามจริงๆที่เกี่ยวกับพระพุทธรูปเกี่ยวกับ กษัตริย์หรืออะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะขึ้นเข้าโค้งจิกนี่พอดีเลยเห็นไหมแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ ไอ้รอยจิกเนี้ยมันจะต้องอยู่ตรงนี้พอดีเลยแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่มันทำเลี่ยง ไปเพื่อไม่มันคนละสัดส่วนบังคับพิมพ์กัน เป็นรูปของอันนี้เขาเป็นนาคเหรอเป็นพญานาคเห็นไหมตัวเป็นนี่ หางเป็นงู ไหมมันสัดส่วนบังคับพิมพ์มันไม่ใช่กันแต่ว่าเวลาขึ้นรูปเขาอ่ะ เขาก็จะขึ้นรูปแบบเดียวกับสยาม คือมันต้องมีตัวอักษรสยามกำกับอ่ะในรูปของคนสัตว์สิ่งของมันจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าบางตัวหรือว่าบางกลุ่มชนิดน่ะมันใช้แบบเดียวกันได้ อย่างเช่นรอยโค้งหรืออะไรเงี้ยเขาก็เอามาโค้งได้นะเขาเอามาโค้งให้ได้ แต่ว่าตัวหลักของมันที่จะแสดงถึงอำนาจบารมีอะไรเนี่ยเขาใช้คนละตัวกัน เนี่ยเห็นไหมมันโค้งโค้งตามหนีหนีตามกัน นะเนี่ยด้านนี้ก็เปลี่ยนแล้วเห็นไหมเปลี่ยนมุมแล้วเห็นไหม เขาเปลี่ยนมาใช้มุมนี้ ดังนั้นจะเห็นว่ามันมีรอยที่มันเปลี่ยนมุมออกมาจากรอยโค้งตรงนั้นมันกลับด้านใช้ตรงนี้ มันไม่เหมือนกัน นะวันนี้มีคนถามอยู่หวังว่าคงได้คำตอบนะ อ่ะไปต่อ มันมีอารยธรรมสยามที่ ไอตัวอักษรน่ะมันขึ้นต้นไม่เหมือนกัน สัดส่วนบังคับพิมพ์แต่ละตัวมันไม่เหมือนกัน นะเราเรียนรูป เราเรียนวัตถุโบราณนี่แหละ เดี๋ยวทุกคนจะเก่งวัตถุโบราณ
แต่ว่าเขาจะ
<laughs> ไม่เป็นไร เราแค่เห็นหินน่ะเศษหินน่ะ เราก็น่าจะมีคำตอบให้กันและกันแล้วนะ เวลาดูในอนาคตอ่ะเวลาจะดูศิลปะดูอะไรเงี้ยเราก็จะได้เล่าให้ลูกหลานเราฟังแบบที่ผมกำลังเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ย เราสามารถให้เพื่อนๆฟังได้นะ เนี่ยเป็นอารยธรรมสยามทั้งนั้นแหละ เนี่ยแล้วก็เติมแต่งฟันขึ้นมาเห็นไหม ไม่เป็นไรใครเหนื่อยดูย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหมถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเราก็จะไม่ได้ไลฟ์สดให้เพื่อนฟัง มันจะขึ้นไม่เหมือนกันรูปแบบเนี่ยเห็นไหม แต่เนี่ยมันก็ยังใช้สัดส่วนสยามได้สัดส่วนแต่ว่าเขาจะไม่ใช้โค้งแบบเดียวกันไง เนี่ยอันนี้เขาใช้รูปแบบการขึ้นด้วยโค้งในเห็นไหมเขาใช้โค้งวงในขึ้น แต่มันก็ยังเป็นของสยามอยู่ดีนะเนี่ยอันนี้ก็เส้นตรงถัดมานี่ก็เป็นเส้นตรง นะ ประมาณนี้ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกัน พวกขึ้นร่องรอยอะไรเงี้ยเนี่ยอารยธรรมสยามหมดเลยเนี่ยหัวจิกเห็นป่ะหัวแหลมจิกเข้ามานี่ เนี่ยทำไมมันออกมาออกแบบเป็นแบบนี้อ่ะ ก็เขาออกแบบไปแบบนี้แหละ มันต้องโดนสัดส่วนบังคับพิมพ์สยามเอาไว้ไม่งั้นเราไม่รู้ว่า มันจะปลอมยังไงใครจะปลอมยังไง เนี่ยแบบนี้วิธีตรวจสอบอารยธรรมสร้างอารยธรรมก็ตรวจสอบด้วยอย่างที่ผมทำเนี่ยได้ดังนั้นการเป็นผู้รู้มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นผู้ชำนาญการด้วยมันคนละเรื่องกัน นะ เนี่ย ไหมมันขึ้นด้วยสัดส่วนคนละอย่างกันเห็นไหมมันตรงนี้มันแบนไปเลยแต่มันขึ้นตรงนี้ไว้ให้เราเห็น แล้วก็ทิ้งร่องรอยว่า เป็นอารยธรรมของพวกมึงนะเนี่ย เนี่ยดูไว้ อันนี้อาจจะพบที่แถวอินโดนีเซียจะเยอะนะไอ้พวกเนี้ย มักกรมาอะไรพวกเนี้ย หรือทางเหนือเราก็จะเป็นพวกนาค แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นอารยธรรมสยามครับ ที่กระจายอยู่ในเมืองพันเมืองมันเหมือนกับโฉนดที่พวกเขาไปทิ้งไว้ให้เราเห็นเนี่ย นะจะหลายคนมาบอกว่าไอ้เหี้ยสยามไม่มีเลย มันจะเป็นอย่างที่มึงอันนี้มันความจริงไงไม่มีแล้วเราจะพิสูจน์ให้คุณเห็นได้ยังไง